เดี๋ยวผมสังหรณ์ใจนะเฮ้ยว่าแล้ว เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Delayed Sun นะซึ่งเป็นเกมแนวชีวิตรอด จากซอมบี้นะ คือมีเราคนเดียวที่ยังเหลือรอดบังฮะน่าจะประมาณนั้นเพราะ คือมีตัวเราที่เล่นได้นะเออไม่รู้จะพูดยังไงเอาว่างั้นเราไปดู gameplay ในเรื่องเลยดีกว่าฮะว่าจะสนุกแค่ไหนไปฮะ
Zombies are now engulfing this world. Please stay at home while scientists are working on this outbreak. Buy necessities from now on. Stock food and drinks. There is no vaccine so far. It's been four years since this virus spread. Still, there is no vaccine. My name is Marian, bringing back to studio.
เอาล่ะเราก็ได้เข้าสู่ หน้า gameplay ที่
She's being kidnapped on a remote island
เรียบร้อย นะฮะ อ่าเรื่องราวนี้มันเล่าเรื่องราว
by an unknown organization that will need to destroy them too.
ตั้งแต่ปี สองพัน สิบสองนะฮะมีเกิดเชื้อไวรัสหรือโรคอะไรระบาดเกิดขึ้นนะจน จนควบคุมไม่อยู่จนกลายเป็นซอมบี้อะไรประมาณนี้นะฮะเออแล้วก็แบบ แล้วก็สี่ปีต่อมาน่าจะปี สองพันสิบหกนะฮะ แล้วเราก็ได้มา อยู่ในสภาพแบบนี้เลยแบบ อยู่คนเดียวนะ แต่ว่าเรามีขวดให้เราแล้วเราก็หยิบมา เดี๋ยวอะไร อ๋อตีถังระเบิดได้ด้วยนะฮะ คือแบบไม่ต้องยิงนะคือเราขวดไปฟาดแล้วก็ ทำก็จะระเบิดเอง เป็นควันเป็นควัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะคือ จะพูดยังไงวะ คือผมต่อจอยไว้เออแล้วจอยมันสั่นนะฮะ เรียบร้อยฮะตายแบบสโลว์มาก ตายแบบลีลาด้วยนะไอ้ซอมบี้นี่ มีของเก็บจากซอมบี้ไหมไม่น่าจะมีนะ ตอนแรกเขาบอกให้เราทุบไอ้นี่นะ แต่เราจะไม่เสี่ยงนะเพราะกลัวมันโดนระเบิดใส่เรา อีกตัวหนึ่งละ มาดิ นี่ ไฟไหม้ละไฟไหม้ละระเบิดแน่ เรียบร้อยฮะอ่าต้องเปลืองแรง นี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอยู่ในรถนะ <laughs> แต่มันออกมาไม่ได้หรอก ไม่นี่เอเลี่ยนอะไรวะเนี่ย โอ้โหน่าจะแบบโดนไอ้นี่ไปเยอะนะฮะโดนรังสี อ๋อ สีเขียวหญ้าสีเขียว เฮ้ยแต่อันนี้ข้ามไม่ได้วะ ถังอีกละ มันมีของให้เราหรือ น่าจะมีนะเอาเป็นว่าเราจะไปสำรวจที่อื่น เราต้องสำรวจแล้วก็ชีวิตรอดเดี๋ยวเราทางนี้ตีได้ไหม อ่าได้ฮะ กระสุนเนาะ กระสุนปืนสั้นนะฮะ ไอ้นี่เป็นที่หลบภัยนะไอ้ถังไอ้ถังเขียว นี่เดี๋ยวเราต้องตีถังนี้นะฮะ มันจะมีอะไรให้เราแน่นอนอะไรอันนี้ว่าเราจะเดินไปต่อนะ ต้องทุบใช่ปะ ทุบก็ทุบดิ ทุบก็ทุบดิอ่าอุ้ย อู้ยเช่ โอ้นี่แล้วมันเสียงดังด้วยนะเมื่อกี้โอ้ ตาหน้าตาตาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห บ้าเอ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย เพื่ออะไรฮะโยนมาเพื่อ โยนมาแล้วขึ้นไม่ได้ฟันแม่งทิ้งไง โอ้ตกใจหมดแล้วเมื่อกี้ มันมี quest อยู่ที่ไอ้ซ้ายมือบนด้วยนะ มุมซ้ายบนอะ บอกให้ไปที่เมืองอะไรนี่แหละงั้นเราจะเดินทางที่นั่นนะ ประตูอ๋อประตูพวกนี้เข้าได้ด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวมีเข้าได้กี่ที่วะ ผ่านมาผ่านมากี่ที่น่าเป็นที่เดียวเลยเออแปลว่าเราจะสนใจ ลองเข้าไปดูฮะ มันจะเจอของต้องฟาร์มของด้วย เออว่าตัวนี้มันไม่น่าจะตายนะข้ามก่อนดีไหม ข้ามไม่ได้ เก็บมาอันไหนเก็บได้ กระสุนเนาะ คราฟของเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่น่าจะคราฟของได้ด้วยนะฮะ อ๋อมีขวานด้วย คือแบบไม้ stick นะ stick แล้วก็ อะไรนี่แหละแร่เหล็กนะฮะเออ มีระเบิดขวดแล้วก็อะไรเนี่ย ไม้เบสบอลนะฮะระเบิดขวดก็ระเบิดลูกกลมๆเออ มีครับพวกไอ้ bandage ด้วย ก็กล่องยานะฮะ ก็ต้องอัพไปเรื่อยนั่นแหละ อ่าได้ bandage มาผ้าพันแผล เอาว่าเราจะมาฟาร์มของนี้นี่กันนะฮะ อ๋อจุดไฟได้ก่อไฟก่อไฟก่อก่อเพื่อ มีแมลงวันอะไรตอมแถวนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ย ทุบไปได้ อ๋อนี่ต้องใช้ keyword นะฮะเฮ้ยเราน่าจะหาแถวๆนี้ได้นะ กด O เมนู เอ้าเพื่ออะไรมันเข้าเมนูเดียวกันนี่วะ เดี๋ยวเราหาเผื่อมันจะมี keyword นะฮะ keyword เป็นสีเหลือง อ๋อตรงนี้เป็นเหมือนแบบ save เกมได้ด้วยนะฮะ อะไรนี่
Is that a sacrifice for what?
รูปเหมือนจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะฮะ ตอนนี้เป็นที่ save นะอ่าเราจะที่ save เฮ้ยมีดินปืนด้วยนะฮะเก็บไปให้หมดนี่ไงไอ้ keyword card สีเขียวไอ้สีเหลือง ตาบอดสีนี่ไงครับเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอ save ก่อนเลยดีกว่านะ อ่าก่อนที่เราจะไปต่อไม่งั้น กลัวแบบ dead นะฮะไม่ใช่เลยนี่ไงไอ้ไอ้แร่เหล็กตัวนี้ที่เราจะมา craft เป็นขวานนะฮะเอาอะไรเดี๋ยวเรามาเปิดในตัวนี้กันเลยดีกว่า ได้กดเปิดด้วยเอาไม่ใช่กดใส่ดีเออ ตัวอะไรไหมเนี่ย
Finally, I found a gun to shoot.
อ๋อน่าเป็นที่เอาของนะเฮ้ยได้ปืนนะ มีต้นไม้ด้วยก็เป็นพวก เฮ้ยเดี๋ยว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  มาจากไหนวะ เมื่อกี้ยิงตกใจไอ้สะพานเหล็กไอ้สะพานไม้เมื่อกี้เลยนะเอ้ยยังโผล่มาอีกเอาละคราวนี้เราเริ่มเจอซอมบี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จะเอาอะไรเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างหลังด้วย เดี๋ยวผมพลาดได้ไงวะเนี่ย โอเค slow time เลยฆ่าได้เรียบร้อย มาจากทางไหนวะ อะไร คอนนิวอะไรวะ มันเดินช้ามันเดินช้ามาดิ วิทย์มาเยอะเลย เดี๋ยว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  พยายามเล็งหัวนะจะได้ไม่เปลืองกระสุน ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาให้เรามาตรงนี้นะตรงปั่นไฟเหรอ โอ้ปิดเสียง เมื่อกี้มีเสียงนะฮะ เออว่ะ นี่ว่าเสียงอะไรตกใจหมดเลย ว่าเราวิ่งก่อนนะไม่อยากเปลืองกระสุนกับไอ้เจ้าพวกนี้นะ นี่ถ้ามันตามมาก็ไม่เป็นไรนะเรามีถังแก๊สไอ้ถังไอ้นี่อยู่ มาดิ มากี่ตัววะเนี่ย มาตัวเดียวเอง มาดิ เรียบร้อยอะหนึ่งตัว สอยละก็ยังตามมาอีกหนึ่งตัวนะ เอาว่าผมขอข้ามทิ้งเลยดีกว่า <laughs> เสียวสันหลังนะไม่ใช่อะไร เอาดีแม่นอะ โอ้ยิง ยิ่งกว่าสไนอีกนะเรียบร้อย แต่เสียดายมันไม่มีของ drop ให้เรานะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องอยู่ไหนวะ เดินช้าอย่ายุ่งเดินช้าอย่ายุ่ง ลวงไปฮะ เรียบร้อย มีกล่องมีกล่องทุบเลย ทุบไปฮะ ไม่ได้ขีด stamina หรอ มันจะหมดละ <laughs> อะไรอ๋อผ้าเป็นเน็ต ผ้าพันแผลนะ มีกล่องหนึ่งฮะ นี่อะไร แอปเปิลเหรอแอปเปิลกินทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิลกินได้ไหมใช่ กินได้ไหมอ๋อเพิ่มไอ้นี่นะครับเพิ่มไม่ขีด stamina หรอ กินปุ๊บได้ปั๊บนะ เฮ้ย บอสเหรอ เอ้ยมีบอสด้วยนะเอ้ยตัวที่เราเจอไอ้ตอนนั้นนี่หว่า มันมานี่ไหมอยู่ฝั่งไหนวะ เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยแต่เราปีนไอ้ตัวนี้ไม่ได้นี่หว่า เช่ ฮุบไปฮะมาดิมาดิ อ่า ตัวอยู่ไหน มาอีกมาอีกมาอีกดิ นี่มาอีกดีเราจะไม่ใช่กระสุนหรอ ฟันเฟืองฟันเฟืองอุ้ย มันดึงได้ด้วยป่ะ ไอ้บ้านี่ มาดิ ว้าเรียบร้อยฮะไม่ต้องเปลืองกระสุนเอ้า นี่ถังระเบิดเช่ตกใจหมด อ่าเป็นไงล่ะฮะบอกแล้วอย่าเล่นกับพี่น้อง เฮ้ยมีฮอให้เราด้วยนะฮะ ว้าก่อนเราจะขึ้นฮอผมขอฟาร์มของก่อนฮะ ไม่ใช่อะไร แต่เสียวสลังเหมือนกันในเมื่อกี้เออใช้กระสุนอะเอาว่าเราจะขี่ฮอไปเลยดีกว่าง้อฮะในฮอมานะ พร้อมที่จะลุยกันแล้ว น่าจะขี่ฮอไปยังเมืองต่อไปนะเมืองที่แบบหาผู้รอดชีวิตนะไป เอาละฮะหลังจากที่เราขี่ฮอมายัง ที่นี่ก็ประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะไม่ใช่ประมาณเราเขาบอกเมื่อกี้นะ <laughs> แปดชั่วโมงต่อมาเขาบอกอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราก็มายังถึงยัง ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่มีหออีกลำหนึ่ง อยู่ข้างๆเรานะ เอาล่ะผมจะขอ save อูด้วยก่อน อะไรอ๋อกด F นะเขาบอกเรากด F ก็เปิดไฟฉาย เอาเดี๋ยว บ้าอะไรวะไม่มีเราไม่มีไฟฉาย ไฟฉายอยู่ไหนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกให้กูเปิดไฟฉายแล้วไฟฉายไม่มีเพื่ออะไรฮะ เอ้ยเมื่อกี้ตอนนั้นเรายังมีไฟฉายเลยแต่ตอนนี้ทำไมเราไม่มี ไม่มีก็ช่างฮะเราไม่ใส่ใจ ว่าน่าเจอซอมบี้นะ อ๋อสามารถยิงไอ้ถังนี้ได้นี่ถังตัวนี้ได้นะ คือพยายาม save save ไว้นะดีแหละ ตู้พยาบาล อ๋อพยาบาลในกล่อง ว่าที่นี่น่าจะมีซอมบี้ด้วยนะตัวนี้ตัวนี้เปิดนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะออกไปข้างนอกนะ แต่ผมขอเดินสำรวจในนี้ก่อนดีกว่า นะฮะ เพื่อฟาร์มครองนะฮะไม่ใช่อะไร <laughs> เออ ก็กระสุน เอ้ยกระสุนของใครอ๋อกระสุน โอ้กระสุนปืนบอกนี่นะเรามีเยอะละ เก็บเก็บไปดีนะ นี่อีกกล่องนึง เก็บให้หมดฮะเพราะเราจะต้องได้ใช้แน่นอนผมบอกเลย อนาคตในภายภาคหน้าผมไม่น่าจะใช้ขวดหรอกขี้เกียจนะไม่ใช่อะไร ขี้เกียจสู้กับ นี่เฮ้ยขวดอะไร ไม่น่าเป็นขวดไอ้นี่นะขวดผสมยา เฮ้ยบนโต๊ะก็มีอาหารได้ด้วยเนี่ย กินไว้เอาไว้กินเพิ่ม stamina นะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยน่าจะไว้ผสมยานะหรือ craft ของอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรา ดูของ craft เลยดีกว่าอันนี้เป็น skill นะ เปิดไม่ได้ห้องน้ำบอก เปิดเพื่อ ไม่มีอะไรนะฮะ ไอความพวกนี้ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้นะฮะ เดินสวนนี้กัน เดี๋ยวเราผมสังหรณ์ใจนะฮะเฮ้ยว่าแล้ว เฮ้ย ไม่เมื่อกี้ผมพูดว่าเฮ้ย ยอดจะพูดว่า โอ้โหตกใจนี้เลยพูดไม่ออกเลย เอาได้ skill ปล่อยมานะเมื่อกี้จะพูดว่าสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วเวลาเข้าห้องน้ำนะจะเจออะไร สุดท้ายแม่งก็เจอ เฮ้ยเอ้ย ตัวไหนมันลองวะ ทำไรทำไร รีโหลดไปฮะ โอ้โหนี่เดี๋ยวมีสัญลักษณ์อะไรด้วย เฮ้ยเปิดโอ้โหไม่น่าเข้ามาเลยฮะไอ้ถุยนี้โอ้โหลงมาเพื่อ อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าตอนตอนนั้นไม่เจอนี่หว่า เอาอีกแล้ว เจออะไรไหมเนี่ย สองตัวนี้เข้ามาละ เดี๋ยวไอ้นี่เหมือนคล้ายๆกับรูปตอนที่เราเจอตรงที่เราเซฟนะฮะตรงไอ้ที่ ที่เราไปเจออาวุธครั้งแรกเออเจอปืนพกนั่นแหละฮะ รูปนี้เหมือนเรามันคล้ายๆกับรูป นั่นนะ ในรูปภาพตรงบอร์ดที่นอนอ่ะเออ เฮ้ยเป็นพวก คนที่เหลือรอดนะฮะ เขาเรียกเป็นหน่วยอะไรหน่วยที่แบบเขาไปหาเชื้อไวรัสอะไรเนี่ยแบบพวกกักกันไปควบคุมพวกกักกันโรคอะไรประมาณนี้นะที่เขาใส่ชุดแบบนี้นะ ชุดป้องกันเชื้อนะ เพราะว่าในนี้มีของด้วย เอาตอนมาไม่เจอ แต่ตอนออกจากน้ำเจอ ตกลงเราจะไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อเราต้องหาทางออกจากไปที่นี่ไม่ทางออกจากที่นี่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
It looks like I can handle
อะไรฟ้า เดี๋ยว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  มาดิ เอา ยิงไประเบิดเฉย เขา เอาเมื่อกี้มันบอกให้ยิงแถวนั้นมันระเบิดได้นี่วะ อีกเก มาอีกแล้ว ล่วงไป เรียบร้อยฮะปืนเรายังไม่แรงพอนะก็เลยแบบสาดกระสุนใส่สามนัดแตก ดี แสดงเมื่อกี้เรายิงทางนี้ไม่โดนนะ อีกหนึ่งตัวนะฮะเขาบอกให้เราฆ่าซอมบี้ห้าตัว เฮ้ยไอตัวนี้นี่ว่า ไอตัวบอสที่เราเจอครั้งแรก ไม่ลองมันใช้นั่นดึงเรานะหนักบ้าละ บ้าเอ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเลือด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  เดี๋ยวเรามาก่อน ปิดดิปิดปิด เปิดได้ไหม เดี๋ยวคอยหิ้วก่อน บ้าเดี๋ยว วิ่งตามมาทำไมวะ เจ้าวะฮะ ดีแม่นอ่ะโอเค กระสุนเยอะบอกเลย อืมเรียบร้อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอบ้านเหรอ มันมีทางอื่นไปไหม เออมันมีทางแยกอยู่นะฮะ เยอะเลยวะ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะไปขวาร้ายซ้ายดี เดี๋ยวมาที่นี่ก่อนเลยแล้วกัน อ๋อไฟฉายไฟฉายเพิ่งเพิ่งโผล่มานะฮะ ตอนนี้หอบแดกมาก <laughs> เออ เอาเป็นว่าเราจะไปสำรวจฝั่งไหนก่อนดีคืออยากไปหาที่ save ก่อนนะตอนนี้ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวขอมาสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะ แต่ขอไม่วิ่งนะขอเก็บ stamina ไว้ดีกว่า นะฮะ ของผมว่ามันน่าจะมีแค่แถวๆไอ้นี่อ่ะ อันนี้อะไร ฮะ ออฟกัน ไม่รู้นะว่าอะไร ของมันน่าจะมีแค่ในบ้านนะไอ้นอกบ้านนี้ไม่น่าจะมีหรอก น่าจะมีคนอยู่นะไฟเปิดอยู่ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวเขาเห็นเรานะ แล้วเข้าฝั่งไหนเข้าไปเลยใช่ไหม
I need to turn on my flashlight.
จอบ อ๋อ เฮ้ยน่าเป็นบ้านที่มีคนอยู่นะ งั้นปิดไป เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามานะฮะเออ มีอะไรเข้ามาก็ซวยดี เฮ้ยหมายข้าวของเขาได้ด้วย โอ้ยเดี๋ยวมันมี อีกกระเปิด เราจะไม่ เราจะไม่ปิดเปิดไปนะเพราะเราไม่เห็นหู <laughs> อ่าทีวีก็ไม่เฮ้ยตัวนี้ก็น่าเปิดได้อ่าเปิดดิเดี๋ยวมันเปิดให้หมด สับฮะ เรียบร้อย เราจะไม่วิ่งนะเพราะจะ save ไอ้ stamina ไว้ก่อน เอาแล้วไฟฉายหาย ไฟฉายมัน มีแค่อยู่ข้างนอกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไฟฉายก็มาเดี๋ยวไฟฉายก็ไม่มา บ้าอะไรครับเนี่ย นี่ต้องหาคีย์การ์ดนะฮะคีย์การ์ดสีน้ำเงินนะ อ๋อ โอ้ไฟมันจะมีเฉพาะไอ้ตอนเราถือปืนนะฮะ เฮ้ยทำไมไม่แยงขึ้นบน แยงอีกแล้วสองสองเออสองขึ้นข้างบนนะฮะอ๋อจะส่องได้เฉพาะเราไอ้นี่วะ ตอนเรา เล็งปืนนะบ้าไปแล้ว ว่า อันนี้เจอซอมบี้เฮ้ยนี่ไงที่ save ของเรา มีโน้ตให้อ่านด้วย
Now my house is infected with strange insects.
นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปี
One of our family is infected by the poison injected into her body.
สองพัน สิบสาม นะฮะ วันที่สิบเจ็ดเดือน
She vomited a strange green liquid and had a high fever.
อะไรวะ สิงหา วะ ใช่ไหม
Did the zombie mutate into an insect?
เออ น่าเป็นเกี่ยวกับครอบครัวอะไรนี่แหละ ก็เขียนบอกนะเพราะว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเราก็ปล่อยปล่อยไป เออ ขอเปิดไฟก่อนดีกว่า เฮ้ยทำไมเปิดแล้วตรงนี้มันไม่เห็นหูอ๋อ เปิดแล้วนะ เออ กระสุนอีกแล้ว ทำไมไม่มีปืนอื่นให้เราบ้าง เออ ข้างนอกมีอะไรไหมซอมบี้อยู่ไหม ไม่อยู่นะ ไม่มี อย่าเลยดีกว่า เพราะในบ้านขี้เกียจ มีนะ เฮ้ย เดี๋ยวมีเหรียญตาด้วยนะฮะ บ้านหลังนี้หน้าบ้านเป็นแบบบ้านของนายพลหรือบ้านทหารเนาะ มันมีเหรียญตานี้ด้วยนะ ว่าเราขอ save ก่อน เรียบร้อยฮะ อ่า ตอนนี้ stamina ก็เต็มแล้ว เราจะเดินสำรวจบ้านกันนะฮะ ชั้นแรกก็สำรวจไปแล้ว น่าจะมีชั้นบนเหรอ ชั้นบนน่าจะมีคีย์การ์ดนะเข้าห้องนี้ ว่าห้องนี้น่าจะมีของแหละ แต่ไม่รู้ของอะไร เราต้องสำรวจแบบระวังนะฮะ ไม่ระวังนี่บอกเลยเจ๊ง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเตียง เตียงนอนเหรอ เอ้ยมีชั้นหนึ่งนะฮะ เออ เสียวๆไงไม่รู้ว่ามืดๆแบบนี้นะ เฮ้ย มีพวกนี้ด้วย น่ามีซอมบี้นะฮะ ควรระวัง จ้องพวกนี้ดีๆ เผื่อมันจะปูมาดักหน้านะจ๊บจ๊บจ๊บอ๋อไม่มีอะไร เตียงนี้อ๋อเตียงนี้ save ไม่ได้วะ save ได้แค่เตียงข้างล่างนะ ไอ้ของเรามันมีจำกัดไหม ที่เก็บของ มันไม่เขียนบอกนะว่าจำกัดแค่ไหน น่าจะนี่หรอก น่าจะใส่ได้เลยนะ ของขับก็มีเท่าเดิม เปิดไฟ นั่นเห็นไหมฮะ คือกระสุนเราไม่จำเป็นเราต้องขาบฮะคือแบบเดินเก็บไปแล้วก็ไอ้นี่ไปมันก็มีให้เราเรื่อยๆฮะ คือแบบถ้าพยายามยิงไอ้นี่นะ พยายามยิงโดนหัวนะสามนัดร่วง เดี๋ยวเสียงเกมเริ่มเปลี่ยนว่ะ ว่าละ ต้องเจอแน่นอนฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดไม่ได้ด้วยกระโดด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แมงป่อง อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แมงป่อง ไอ้บ้านี่โอ้โห แมงป่องมาได้ไงวะ โอเค มีศพด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้ว ตอนขึ้นมามึงไม่เจอไม่เจอโอ้ ผมว่าเราต้องได้ยิงไอ้พวกนี้บนนี้แน่นอนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ หิวตัวเองก่อนดีกว่า นี่ผมว่าน่าจะได้ค่ายพวกนี้นะ ดูดิ มีกี่ศพวะเนี่ย ใครเอามันขึ้นมา ขึ้นมาตอนแรกไม่เห็นมีสักตัวเลย แต่พอเจอแมงป่องแล้วเข้าไปห้องนั้นนะสิ จะแหล <laughs> เอาว่าผมขอเก็บสุกก่อน สี่สิบห้าสิบวันห้าสิบนัดน่าจะอยู่นะฮะ <laughs> รำคาญแค่พวกแมงป่องนี่แหละ สรุปเลยว่าเราต้องเอาคีย์การ์ดอะไม่ว่าคงวิ่งกันเลย มาเจออะไรก็เจอหยิบกันเลย มาดิใครจะลุกมาก็มา นี่มึงลุกไหม สับไปก่อนได้ไหมเนี่ย สับไม่ได้สับไม่ได้ก็ถอยไป มาดิ ใครจะลุกมา มันไม่น่าจะลุกตอนนี้หรอกน่าจะลุกตอนเราเปิดห้องมั้ง โอ้ยขอทีเถอะ <laughs> เดี๋ยวผมขอ เฮ้ย เฮ้ย นี่บอส บอสไปฟอง ลูกบดิ วิ่งไปไหนไปเนี่ยอ้ายดีรถ ปล่อยลูกมาทำไมปล่อยลูกมาทำไม ตัวใหญ่มันน่าจะสอยเราครั้งเดียวล่วงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้าเอ้ย เอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนไปไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลดดิจะลดดิ อ้ายอย่าลดอย่าลดอย่าลด ไม่มีสั่งระเบิดให้เราเลย เพื่อกระสุนตายดีกว่าเลย อ่า อีกเนี่ย วิ่งวิ่ง เฮ้ยเหลือแปดนัดว่ะ รอดไหม อ่าเรียบร้อยฮะ ลูกมันลูกมันโอ้โหกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เรียบร้อยฮะให้ปวดฟันก็ได้ บ้าเอ้ย โอ้โหเฮ้ย มีกุญแจด้วย มึงจะมาดับห้องอะไรตอนนี้ปะเนี่ย กระสุนหมดอ่ะเราจะครับ โอ้โหอุตส่าห์เซฟกระสุนไว้นะฮะ ท้ายเจ๊งเลย พอคาบไม่แค่นี้พอ สิบหกได้ก็พอ เผื่อไว้ได้ยิง สรุปแล้วข้างบนเราก็ขึ้นไปไม่ได้นะ เราไม่รู้ได้กุญแจอะไร เอามึงตีล็อกห้องนี้ อ๋อกุญแจรถนะฮะ เอานี่เปิดแล้วไม่ใช่อ๋อเป็นห้องเซฟ แจรถเหรอ มันมีรถให้ตรงนู้นนะฮะ สรุปแล้วถ้าตอนนั้นเราเดินไปตรงนู้นก็แบบเราต้องเดินวนมาที่นี่เหมือนเดิมนะเพราะตรงนั้นมันมีรถ ก็ต้องเดินมากุญแจที่นี่
Oh, I never seen this before.
เฮ้ยมันมีของนะ แต่กลัวเจอไอ้ช่วงพวกนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แร่ทองเหรอ อ๋อได้ระเบิดมาหนึ่งลูกฮะระเบิด เดี๋ยวปิดปิด พวกเองไม่ต้องออกมาอยู่นั่นแหละ เอาว่าเราจะไป save กันก่อนนะเออ <laughs> เจอบอสสองตัวแล้วไม่ใช่เหรอนี่ เรียบร้อยฮะ save เรียบร้อย เอาล่ะเป็นว่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของเราจากไอ้ฝูงซอมบี้นี้ก็ ไม่ใช่ฝูงซอมบี้หรอกคือแบบเป็นฝูงเอเลี่ยนหรือ ตัวอะไรที่มันแบบ ติดเชื้อแล้วมันวิวัฒนาการขึ้นมานะเหมือนในแมงป่องเมื่อกี้แล้วก็ไอ้ตัวบอส ตอนแรกที่เราได้ฆ่าน่ะ ตรงที่ก่อนเราจะขึ้นฮอนั่นแหละ เอาว่าเรื่องราวอันน่าสยองขวัญนี้ก็ น่าจะ ไม่หมดแค่นี้น่าจะยังมีต่อเออเอาว่าคลิปนี้ผมขอ จบไว้แค่นี้ดีกว่าเอาว่าเราเดี๋ยวเราค่อยมา ต่อกันในคลิปหน้านะ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีฮะ